ครับสวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสุขุมสุขคนสมองสมบอลนะครับเนาะ ครับวันนี้พามาเบิงงัวบ่าวโนดครับบ้านหนองบัวแดง ตำบลคอไรอำเภอนาเชือกจังหวัดมหาสารคามครับ พี่น้องเห็นแล้วอยากได้เด้อครับเด้อ เบอร์ขึ้นมาให้นะครับเนาะ ครับเมื่อนี้ก็เปิดกันอยู่เห็นอยู่นี่อยู่สองโค้งกับอีกแม่บักใหญ่หนึ่งนะครับเนาะ ราคาสิเป็นยังไงครับต่อจากนี้ไป สิพาไล่เบิงเธอตัวเธอโค้มไปพอกับบ่าวโนดนะครับเนาะครับสวัสดีครับบ่าวโนดครับ
สวัสดีครับผม
มื้อนี้เขามีโคม แม่ลูกสองโคมติ
มีแม่ลูกอยู่สองโคมแล้วกับแม่ผสมไว้แล้วแม่หนึ่งครับ
แม่บักใหญ่ <laughs> โอ้แม่นั่นแม่บัก
ครับผม
สองตัวนี้บ่ซ้ำมันตัวนี้
แม่นครับสองตัวนี้ว่าซ้ำดอกพี่
เอาไปน้องเบิ่งราคาไปพร้อมๆกันเนาะ
<laughs> ครับผม
โคมนี่เป็นโคมเล่นบ่
เป็นโคมลูกเล่ครับ
ลูกเล่ ลูกผู้ลูกแม่นี่
ลูกแม่ครับผมนั่นลูกเป็น
โอ้โคมนี่เป็นโคมแม่ลูกลูกแม่นี่ครับเป็นโคมเล่พี่น้องสายเล่แล้วครับบาทนี่มาพอแล้ว โอ้เล่สีไหมตัวนี้สีไหมเหลือง
แม่นครับผม
เนาะ
สีออกแดงกับบ่แดงสีออกเหลืองกับบ่นี่แหละครับประมาณนี้แหละ
ลูกเพิ่นได้จัก
ลูกเขาก็ได้เดือนกว่าพี่นั่น
โอ้เดือนเดียว
แม่นครับ
โอ้ พี่น้องลูกเพิ่นได้เดือนเดียว โอ้ลูกตัวที่ไหนเพิ่นนอนนี่เนาะ
ลูกตัวที่สองครับ
เป็นลูกตัวที่สอง
แม่นครับผม ได้สดได้อ้างได้ดีอยู่แล้วได้สดเลยครับ
โอ้ถือว่าได้สดเนาะ ได้สดโอ้คนหางดีตัวเล่ตัวนี้แม่
ครับ
พี่น้อง เล่ตัวนี้เบิ่งเด้อครับเบิ่งแม่เพิ่นก่อนเนาะโคนหางดีฝ้อยหางพุ่นน่ะ ห่อเรียบร้อยเลยนมก็ดีชัดเจน เนื้อหนังมังสากะหนาดีเด้เนาะ
ครับผม
หนังหนาดีเด้เลยตัวนี้
หนังหนาดีครับผม
เขางองๆงองๆนะครับเนาะนี่นะครับเล่นะครับเด้อ
ครับ
เล็บเด้
เล็บสภาพเล็บดีครับผม
อ้าวเล็บก็ดีปากไงกินยาดีปากแดง เล็บมีแก้มแดงๆเนาะเขาก็แก้มแดงๆเนาะ
ครับ ครับผม แม่เล่เลยแหละครับผมนะ
เอาไปเลยลูกมาเพิ่นเบิ่งบัดนี่ครับลูกว่าอยู่น้ำแม่พุ่น โอ้เล่นไปเล่นน้ำคุ้ยดอนครับ ตัวนี้เป็นเล่ที่ไข่แน่เติบครับสูงนี่ก็อยู่ในราวๆ
ส้น 130ละพี่130ละ
120 ถึง130บ่
แม่นครับ
ประมาณ130เนาะ เอาพี่น้องก็สิ130ชนๆ
ลุกไป
ประมาณนี้เด้อครับเด้อ นี่ครับพุ่นละพุ่นละพุ่นละลูกชายเพิ่นลูกสาวเพิ่นน่ะเพิ่นหาวดองๆเด้ <laughs> สายเล่ครับสายเล่อ่ะตัวต่อไปคันแม่นพี่น้อง มักมันกับมันใส่เนาะ
เอามันใส่เลยครับผม
เล่นี่ครับผสมมันนี่ลูกงามๆได้พี่น้องเห็นภาพเบื้องหลายตัวแล้วเนาะ
ครับผม
เล่นี่ถ้าผสมมันเข้าไปนี่โอ้ลูกงามได้พี่น้องอ้าวนิสัยคุณเชื่องดี นี่ครับนมก็ชัดเจนดีเนาะ
ครับผม
สภาพเล็บก็ดี
บ่มีติงครับผม
ห้องไว้หลายปานใดครับบาดเนี่ยเล่เนี่ย
เปิดไว้36,500ครับ
36,000ครับอีก500 นี่พี่น้องอ๋อ
500ครับ ครับผม
ขั้นแมันมักกะต่อเอาเนาะ
ครับผม
นี่คุณโอ้ยลูกจอบไซเลนไม่ใช่แล้วนะ
ต่อไปหาเหรียญน้ำข้อยเหรียญน้ำน้ำข้อยดอน
ไปเล่นน้ำบ่ พูดสิไปเล่นน้ำแล้วคุยดอน
<laughs> เออ
มีคุยดอนอย่างมีด้วยครับพูดครับสิไปเล่นน้ำมันคุยดอนแล้วเบิ่ง <laughs> เพิ่นว่ามัน ซุ่มเห็นดอนแดงๆเพิ่นว่ามันซุ่มเดียวกันละหวาคือ
ครับ
<laughs> มันไปเขาห่มครับพูดอ่ะพี่น้องโอ้วันนี้ แดดแห้งครับตาฝนตกแห้งอยู่ดอกเนาะ
ครับ
ทางใด ฮ้อนกับเขาห่มของเฮาเด้อพี่น้องเด้อ จังได๋ฝนก็ตกจากๆมาดอกเบิ่งส่งนี่ฮ้อนโพด พี่น้องโคมนี่ก็ราคาซ้ำนี่เนาะ
ครับ
บาทนี้ไปเบิ่งโคมที่2ครับ นี่ มีกัน2โคมหนึ่งพี่น้องเบิ่งกันด้านดนในจักหน่อยเนาะแต่ละตัว อันนี้เป็นงัว
เป็นกัดครับ
กัดเดียบบาทนี่เอ้ยครับพี่น้อง มีเล่มีกัดให้เด้อครับบัดนี้อันนี้กัด
ครับ ตัวนี้เป็นแม่กัดครับผม
แม่กัดลูกเล่บ่
ลูกไอออกมั่นครับ
โอ้พามันมาเอาแต่เบิ่งลูกเพิ่นเนาะครับเนาะพุ่นอ่ะ
ไปลูกไปไป
โอ้โหทาตัวละบัดนี้แม่กัด ติดมันเด้ครับบัดนี้
ครับผม
<coughs> นี่ครับ นมดีชัดเจนสูงหลายไปเลยเนาะแม่นี่
130ครับพี่นี่
130อะเนาะ
130เห็นเลยครับ
ครับแม่นี่ก็เป็นงัวแม่ลูกลูกผู้ของลูกแม่
ลูกแม่คือกันครับผม
ลูกแม่คือกันครับ แม่ลูกลูกแม่หัวหลุนเด้อครับกัดเด้อครับเด้อกัดบ่มีเขาดอกกัดนะนี่ครับ ผู้มักเล่แล้วก็มักกัดเด้อครับ ลูกกะ ติดมันเด้อครับลูกสีขาว
ติดมันครับผม
แม่กะสีกัดนั่นล่ะเนาะ
ครับผม
นี่ครับกำลังเอาคุ้มกินนมแม่เอา
เป็นงัวลูกแรกครับพี่
เป็นงัวลูกแรก
ครับลูกแรกเลยครับแต่อาจจะขาดน้ำเลี้ยงแน่ แต่ผู้ใดมีหญ้า หลายๆก็เอาไป ขุนขึ้นข้าวเดียวครับนี่
ลูกกำลังคุ้มกินนมอยู่
แม่มัน ครับ
นี่ครับกำลังออกมาจากคอกมันเนาะ
ครับ
ลูกเลยมาคุ้มกินนม สูงกัน103อยู่ดอกเนาะ
130ครับ
นี่ครับพี่น้องโคมที่สองนี่แม่เล่ แม่กัด
แม่กัดครับลูกมันครับ
ลูกมั่น ลูกสีขาว
ลูกสีขาวครับ
แม่สีเท่าๆคุ้มกินนมแม่อยู่ เป็นงวดลูกแรกเนาะ
ครับ
อ้าวพี่น้องสนใจอยากได้ครับนี่สายกัดเด้อครับเด้อนี่
ลูกคุ้มกินลูกคุ้มกินนม
นี่สายเล่สายกัด ลูกพี่น้ำเสือ พ่นหาง นี่ครับพ่นหางเอาด้านนี้น้ำรับพี่น้องเนาะ
ครับ
นี่ครับ ลูกเรากินหนอกกินนมเบิ้งสภาพดอกสภาพเล็บครับ ก็ถือว่าเล็บดีแล้วเนาะ บ่สีบ่เพิ่งบ่บิดบ่เบี้ยว
แม่นครับสภาพเรียบดีครับ
ขอบตาขอบหูดำกัดเด้อครับนี่ นี่ครับ ลูกสาวเพิ่นนี่เครื่องแดงๆ กระหางกระติด ว่าเพิ่นติดเล่บ่เฮ้ยยัง
สิอ
คือติดกัด
อกเล่ออกกัดไป
ว่ามันลูกสาวเพิ่นติดเล่บ่หางคือแดง
จังว่าพี่ ไปส่งนั่นเลย
ผมมา
ทั้งมันทั้งเล่ทั้ง จักจังได
<laughs> จักสายพันธุ์ได้ผสมกันเมืองเลยติ
ครับผม
เพราะว่าก็สิว่าซั่นติ
แต่ว่าเพชร
ลูกมันปากแดงไงพี่น้อง
แม่นครับ
เนี่ย ลูกมันปากแดงกันบัดนี้เล็บก็แดงว่าลูกเพิ่นติดเล่บ่ โอ้เพิ่นนี่มันย่านติดเล่อยู่เด้อครับเนี่ยลูกสาวเพิ่นเนี่ย เอ้าเล่ก็เล่แล้ววะผู้มักสายเล่เนาะ
ครับผม
นี่แม่
ประเภทกินหญ้าบ่ต้องห่วงครับเนี่ยเล็มกินจนว่าครับ
เนี่ย กินยาดีครับ เอ้าแม่กัดลูกเล่ละเอาบัดนี้เนาะ
ครับผม
แม่นแม่นแม่น ดังเพิ่นแดงเล็บเพิ่นแดงแม่นั่น พุ่นน่ะเล่หลายเติบหินตัวนี่
ครับผม
โอ้ พุ่นน่ะ หางเพิ่นก็แดงเด้พุ่นน่ะสีทอง พุ่นน่ะพุ่นน่ะ <laughs> อ่ะติดเล่ติดเล่
ครับผม
กัดกับเล่นะครับบัดนี้ สรุป กัดเล่เนาะ
ครับผม
บัดนี้แม่นี่ เปิดไว้ร้านได้แม่นี่
เปิดไว้ราคาซ้ำกันกับแม่แรกครับ 36,500 ครับ
ซ้ำกันกับโคมแรกเนาะครับเนาะ
ครับผม
พนันห้องหารู้แล้ว 36,500 ครับโคมนี่ ครับถักมาเด้อครับเด้อ ซ้ำกันสองโคมนี่มาโคมใด นะครับ 36,500 ครับโคมนี่ ซ้ำกันกับโคมนั่นเนาะแต่เบิ้งแม่สุดท้ายครับ มาเบิ้งแม่บักไงบักเขอเด้อครับบัดนี้106เท่าไหร่
มี160ครับผม
เกือบ107พุ่นได้นี่
ครับ 160
ท่วมหัวผมครับ165ขึ้นแท้เนาะ
ครับผม
โอ้งัวใหญ่ทับยังไว้ครับ
ผมนี่ครับทับอยู่นี่เลยพี่ มันขึ้นผมก็ทับไว้เลย
โอ้ทับ ไว้แซดครับวีโก้
วิโก้2 ล้านครับ
2 ล้านนะครับไม่เยี่ยมพี่น้องทับแม่บักไงพอบักไงเลยบัดนี้
ใกล้สิผ่านรอบแล้วพี่
เบิ่ง โอ้
อีก3 มือผ่านรอบครับ
อีก3 มือผ่านหนึ่งรอบ
แมนครับผม
เอา สูง160บวกครับ งัวใหญ่เด้อครับเด้อบาทเนี่ยพาลูกมาจากตัวแล้วครับนี่
มีลูกแล้วมาตัวหนึ่งครับ
พาลูกมาหนึ่งโต
ครับผม
แหม พี่น้อง เบิ่งไงครับกันเนี่ยโค่นหางอวบอัด เครื่องดำปื้อปื้อครับล่ำหางตรงไฟหางหอดินมับเลยตัวนี้ไฟหางงามแท้ปานเอาหวีไว้ปะ
ครับ
ง่วงใหญ่ๆสีเบิ่งเล็บเด้อครับเด้อ นี่สภาพเล็บเบิ่งลึง
สภาพเรียบดีครับผม
ย้อนโอนต้นครับเรื่องเงาอาลาดอ้างดี การยกการเชิดดีขาตรงนอกตั้ง หลังล่องของตัวนี้ นี่อู้ครับเบิ่งตัวนี้ งามงามงาม ลูกวีโก้ ลูกวีโก้พี่น้องพี่รุ่นเอาเนาะ
ครับผมพี่น้องไปรุ่นเอาครับ
นี่ครับ ไปรุ่นนะครับสูงมี160บวก
มี160ครับ
ไม่ครับเป็นมันกระทบมาด้วยครับเด้อนี่ที่กระทบมาเพิ่นเลยโค้งสางไงเนาะ
ทบ แมนโค้งสั่งไงเดียว
โอ้ลูกวีโก้เขาจะคักเนาะในท้องเนาะ
ครับผม
ผู้เด็ดไปนี่โอ้ นี่ครับแม่พันธุ์แม่บอกแม่คอกแม่รักอีกแม่นึงครับไม่หลัง
ราคานี่ผู้ใดทันกับทันนะครับพี่เนี่ย
เพชรเอเลด
แต่ว่าท่านได้บอกราคา
เออเอา
ครับ
บาดนี้ พี่น้องอยากทราบราคาแล้วบาทเนี่ยใหญ่ๆจริงเสีย เข้าห้อง
เปิดไว้ 69,000ครับ
69,000
ครับ
นี่ ยักษ์ใหญ่ครับ69,000ครับพี่น้อง
แต่ราคาเนื้อก็เกินแล้วครับพี่
อยากได้ทักมาเด้อครับเด้อ 69,000นี่ครับทับบี้โก้ไว้
ครับผม
สิพาหลอดเบอร์อื่นมาฮื้อนี่ นี่ครับ อันพาลูกมาจากตัวแล้วก่อน
ผ่านมาตัวหนึ่งครับ
พาลูกหนึ่งตัว
ครับผม
พาลูกมาหนึ่งตัวครับสนใจอยากได้ทักมาเด้อครับเด้อนี่ครับอยากได้โค้งสร้างใหญ่ๆแบบนี้ครับ เอาไปผูกไว้ ประจำรักประจำคอกโอ้ครับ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  ครับพี่น้อง กะ มื้อนี้เบิ่งกันอยู่2โค้งกับ1ตัว
ครับผม
มาตัวไหนทักมาครับ ครับกะ สุดท้ายท้ายคลิปกะขอบคุณพี่น้องทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมครับ พบกันคลิปหน้าคลิปใหม่นะพี่น้องเนาะ มื้อนี้อนันต์ทั่วกับบ่าว
โน้ตครับผม
โนดกะสวัสดีครับ
สวัสดีครับ